โอ
แรกนะครับที่เซน้ต์แมรี่สเตเดียมก็บอกได้สั้นๆนะฮะว่า งานเข้า นะฮะแมนยู20 นาทีแรกเนี่ย โอ้โหบุกรวดเร็วเกือบจะได้ประตูอยู่ 2-3 จังหวะ
ดูแบบว่ากระฉับกระเฉงนะ
และ หลังจากนั้นโดนบีบโดน
ครับ
press นะก็จ่ายบอลกันสเปะสปะครองบอลไม่ได้แล้วก็มาพลาดท่าจนได้ลูกเสียประตู
ครับ นึก ตอนที่คอมบอลแม่นึกว่าจะแค่ครู่เดียว
ครับ
นึกว่าจะแค่ครู่เดียวแค่ชั่วคราวปรากฏว่ายาวเลย
ยาวเลย
ยาวเลย
คือตั้งแต
ยก่
นาทีที่ 25 เป็นต้นไปเนี่ยกลายเป็นว่าเซาท์แฮมป์ตันเขาครองบอลบุกอยู่ในแดนแมนยูเนี่ยแล้วก็มาได้ประตูในช่วงนั้นนะช่วงนาทีที่สักประมาณ 31 30 31 นะฮะ
ยาวเลย เอาไง เอาไงดีอะพี่อย่างเงี้ยอ่ะเข้ามาหน่อยครับ
กดไลค์กดแชร์กันก่อน
เข้ามา
ไอ้พวกกดขำกันทำไมเนี่ยเฮ้ย กดขำกันทำไมเยอะแยะกดหัวใจ
นี่คอม แคปชั่นเรานะพี่จอมใน
ครับ
YouTube เนี่ยบอกผีนวดแต่โดนนักบุญหวดนำ ผีนวด <laughs> อ่ะโบ๊ทยังไงโบ๊ทนี่มีเขาทำกันบ้านน่าดูเลยนะ
ครับ
เราทำกันบ้านน่าดู
เขามีแบบว่าโน้ตแล้วก็
นะเดี๋ยวเขาจะมาชี้แจงนะครับว่าทำไมแมนยูวันนี้มันเล่นแบบดูแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เดี๋ยวอธิบายด้วยกราฟิกด้วยแต่เดี๋ยวค่อยโบ๊ทได้เวลาโบ๊ทก็เรียก
นะวันนี้เรามีแบบมิติใหม่
ครับ
ขึ้นมาเองได้เลยอ่ะโบ๊ทมองไง
ได้
โอ้โห
ก็อันนี้มันเป็นปัญหาที่เราคุยกันตั้งแต่ข้างนอกรอบแล้วมันแก้ไม่ตกนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้จริงๆเป็นมาตั้งแต่ยุคก่อนโซชาแล้วนะ
ครับ อืม
ก็คือเมื่อใดก็ตามที่เจอเกม pressing แดนบน
บีบ
pressing สูงแบบหนักๆเข้าใส่
เออ เออ
อืม
นะก็จะมีปัญหาทันที
มีปัญหาจริงๆนะเป็นอย่างนี้ตลอด
เพราะว่า จริงๆแล้วการแก้ pressing อ่ะคือมันก็ต้องแก้ทั้งทีมและที่สำคัญคือมันต้องมาจากการฝึกซ้อมการรับการส่งที่แม่นยำ
อืมใช่
ครับ
ซึ่ง
ใช่
มันไม่ได้แค่นั้นมันต้องรวมถึงสรีระรวมถึง basic เทคนิคด้วยถ้าไปมองกันตรงนี้ผมว่าชี้เป้าเลยนะ
เออ
ไปที่โอ้หลายๆคนโอเคอาจจะคือตอนนี้สามคนที่ผมมองว่ากำลังมีปัญหาและมันส่งผล
มันต้องมีเฟสคนหนึ่งอ่ะ
สองคนแรกคือมิดฟิลด์คู่กลาง
ได้ไหมมันต้องมี
มา
นะ
คนหนึ่งอ่ะ
ติกับเฟส
ผมจะบอกว่ามิดฟิลด์คู่กลางคือนี่คือจุดยุทธศาสตร์ของฟุตบอล
ครับ
จะแพ้ชนะกันวัดกันที่มิดฟิลด์คู่กลาง
ตรงนี้ อ่า
แต่วันนี้ในเกมรับเนี่ยเมื่อเวลาจะขึ้นเกมมาก่อนนะเพื่อเวลาจะขึ้นเกมรุกมาก่อนนะครับเวลาเซตบอลเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่ขึ้นภาพได้เลยนะสิ่งที่
ตอนเซตบอล
อ่า
เกิดขึ้นก็คือว่า
ขึ้นภาพไปดูหน่อย
4ตัวของจะเห็นได้ว่าเนี่ยฮะวง4วงแรกนะครับ
นี่เหรอ เสา อ๋อ
ก็คือ2กองหน้ากับตัวริมเส้นนะของ
เสาเหรอซัมตัน
ซาแธมป์ตันเนี่ย จะคอย press อย่างเงี้ยแดนบนสูงตลอดเดินชิดตลอด
ใช่บีบสูงใช่
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าลืมว่าเวลาเราเซตบอลเนี่ยคนเซตบอลคือ
อืม
back four ทั้ง4ตัว
ครับ
อ่า
และมิดฟิลด์ตัวรับ
อ่า
ซึ่งตรงนั้นคือเนมยามาติช
ครับ
แต่วันเนี้ยทั้งมาติชแกะไม่ออก
อ่า อ่า
และเฟร็ดเนี่ย5หลา10หลายังจ่ายพลาด
จ่ายพลาด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อคุณเสียบอลในระยะคือถ้าเป็นพี่ตุ้มจะบอกว่าการเสียบอลกลางทางอันตรายมาก
ครับ
อ่า
แล้ววันนี้จะเห็นได้ว่าตลอดเกมประมาณตั้งแต่นาที 20เป็นต้นไปเนี่ยจนกระทั่งโดนยิงแล้วก็หลังโดนยิงด้วยนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียบอลประมาณ
อ่า
30-35 หลาหน้ากรอบเขตโทษบ่อยมาก
อ่า
ซึ่งนั่นมันจะทำให้แนวรับเนี่ยเผชิญบททดสอบค่อนข้างหนัก
อ่า
ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราจะแก้ pressing ถ้าแก้ไม่ขาดแก้ไม่หายถามว่ามันมีวิธีแก้ไหมมันมี
อ่า
ซึ่งตรงนี้ผมย้อนกลับไปว่าในอดีตโชเซ่มูรินโญ่เคยแก้ให้เห็น
อ่า
ครับ
อ่า
คำว่าแก้คือมูรินโญ่ไม่ทำอะไรเลยนอกจากเอาเฟลไลนี่ไป
อ่า
อืม
ยืนข้างบน
เออก็วางไป
อืม
แล้วก็วางไปหาเฟลไลนี่เพื่อให้เก็บแต่
ให้ อ่า อ่า
อืม
ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำแบบนี้ก็ต้องกลับไปมองว่าวันนี้อองโตนี่มาซิยาลเคลื่อนที่แบบไหน
อืม
เก็บบอลได้มาเราจะเห็นว่ากระเด็นกระดอนเป็นเรื่องปกติเลย
อ่า
ครับ
ซึ่งมันจะแตกต่างจากเมสันกรีนวูด
อ่า
อืม
ฟุตบอลที่มิดฟิลด์คู่กลางขึ้นเกมไม่ได้กองหน้าตัวเป้าเก็บบอลไม่ได้นั่น
อ่า
อืม
คือฟุตบอลที่เตะบอลอัดกำแพง
ครับ
นะครับขึ้นไปก็ไม่มีจังหวะอะไรเลยอะ
แล้วก็เด้งกลับมาใหม่
อืม
คือถ้าว่าจริงๆแล้วมีแค่จังหวะที่เคลียร์จากเส้นอะ
น่ะ มันไม่ชัวร์ไง
อืม
ลูกเดียวแล้วก็ปักมายิงแล้วก็ติดบล็อกนอกนั้น
อ่า
อืม
คือไม่มีอะไรเลย
อ่า
อืม
เพราะนั้นเนี่ยวิธีการเซตเกมขึ้นเกมรุกเนี่ยต้องเนี้ยบกว่านี้ต้องแม่นกว่านี้แล้วก็ผมว่าเดี๋ยวอาจจะน่าจะได้เห็นการปรับคู่มิดฟิลด์
อ่า จริงๆพูดถึงเนี่ย
คู่มิดฟิลด์ก่อนนะ
ทีม คูมิฟิลอ่ะที่
คู่มิดฟิลด์ก่อน
ทีมที่มันจะ
นะคู่มิดฟิลด์ก่อนวันนี้
ทีม
อาจจะต้องใช้
เป็นไงพี่
แม็กโทมิเน่ลงมาหรือเอาใครสักคนนึงออกไปนะฮะเนมันยามาติชก็ดูอืดๆเฟร็ดก็ดูเหมือนร้อนรนน่ะเหมือนแบบ
อ่า อ่า อ่า
ครับ
เออ
โลกทุกจังหวะเลย นะแล้วก็จ่ายผิดจ่ายถูกนะครับกลายเป็นว่า
เออ เออ
เกมมันดูน่าอึดอัด
อ่า
เล่นไม่ได้มันหาจังหวะจบไม่
ก็เนี่ย อันนี้เป็นปัญหาที่แมนยูไนเต็ดเจอเหมือนอย่างสัปดาห์ที่แล้วที่เราเข้ามีพี่ตุ้มมาพี่ตุ้มก็มีพูดถึงเรื่องนี้แหละว่าอยากเห็นเหมือนกันว่าถ้าเกิดแมนยูไนเต็ดโดน
ค่อยได้ ครับ อืม
press เนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งวันนั้นลีดส์ไม่ได้
อืม เนี่ย
press ไม่ได้ press จริงจังอะไรแบบเนี้ย
ลี ดไม่ได้บีบเข้าหาเร็วมาก
แต่วันนี้ชัดเจนแต่พูดถึงเนี่ยทีมในโลกนี้ที่มันปลด press ได้มันก็มีไม่เยอะนะโบ๊ท
ใช่เพราะว่า
ถูกป่ะทีมที่มันจะเล่นแบบไป
อย่าง
press เขา press ไม่จนเนี่ยมันมีไม่กี่ทีมจริงๆใช่ไหม
อ่า คือผมย้อนไปง่ายๆเลยอ่ะผมไม่กลัวทัวร์ลงด้วยผมย้อนไปง่ายเลยวันที่ลิเวอร์พูลเจอเรอัลมาดริด
ครับ
อ่า
เราเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลพยายามจะ press สูงใส่เรอัลมาดริด
อ่าอ่า
แต่ไม่
อ่า
ไม่จน
จนเพราะ
press ไม่จน
ไม่จน
มิดฟิลด์ของมาดริดโทนี่โครส
โครส
ลูก้าโมดิชกาเซมิโร่ข้างหลังมีรามอสมีวารานซึ่งทุกตัวใช้เท้าดีออกบอลชัวร์ออกบอลแม่น
อืม อืม อ่า นิ่งหมดเออ
กับการเฟร็ดออกบอลไม่ชัวร์
อืม
ครับ
เคลื่อนที่ไม่ชัวร์มาติชช้า
อืม
วานบิซาก้าก็จังหวะค่อนข้างนรกนิดนึง
อืม
อืม
นะคู่เซนเตอร์ก็ไม่ได้ถึงกับว่าออกบอลเท้าแบบเนียนๆมากเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องปรับซึ่งมันก็จะต้องเกิดจากสนามซ้อมแต่ว่าจริงๆแล้วปัญหานี้มันเป็นมานานแล้ว
ครับ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์กันมันต้องเป็นที่ชุดผู้เล่น
อืม
อืม
เหมือนเราที่เราพูดกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะต้องการในอนาคตนะในอนาคตอาจจะต้องการมิดฟิลด์ตัวรับสักคนที่แกะ pressing ดีๆมาช่วยแบ่งเบา
อืม
อืม
ภาระตรงนี้ในอนาคต
ครับผม
อ่า
นะฮะ
บู คุณเอ็มเพนติ้งมา บูล้มโต๊ะคืออะไรครับพี่
อะไรนะ
บูล้มโต๊ะ
วันนี้ให้อะไรไป <laughs> วันนี้ให้อะไรไป
บอกแมนยูชนะ บอกแมนยูชนะลูก
เฮ้ยยังเหลือตั้งครึ่งนึงอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในครึ่งแรก
ครับ
พี่จอมโอ้โหนี่
แต่เอาง่ายๆเด็กผีใจเย็นก่อนเพราะว่า
แต่ อ่า
ตอนฤดูกาลที่แล้วที่เจอแซมตันโดนนำ 2-0 อ่ะ
2-0
พอพักครึ่งก็ เละ โดนด่ากันเละนะแต่ตอนนี้ก็โอเคอยู่ก็ยังมีอีกครึ่งหนึ่งนะครับถ้าแมนยูเนี่ย15
อืม อ่า
นาทีแรกของครึ่งหลัง ได้ประตูเร็วนะก็มีโอกาสกลับมานะฮะอาจจะยังไม่เปลี่ยนตัวเลย
เปลี่ยนเลยไหม ยังเหรอ
เขาอาจ
ยัง อาจจะ
ยังเหรอ
จะดูไปสัก 15 นาทีก่อนนะ
ยัง
อืม
คนแรกเนี่ยอย่างที่คุณโบ๊ทบอกอาจจะต้องเปลี่ยนมิดฟิลด์คู่กลางแล้ว
อ่า
เจดอนซานโชอาจจะได้ลงเร็วหน่อย
อ่าอ่าอ่า
นะครับแล้วก็อาจจะต้องเอาอองโตนี่มัสยาวออกแล้วก็ขยับเอากรีนวูดเนี่ยขึ้นไปเล่นหน้าเป้า
อืมอืม
นะครับเอาซานโชมาซึ่งมีความคล่องความเร็วเนี่ยลงมา สร้างเกมทางขวา
อ่า
นะครับ
พูดถึงอ่า
ครึ่งแรกเนี่ย ก็ไม่ได้เล่น 4-2-3 ไม่ได้เล่น 4-4-2 แบบ diamond นะฮะก็เล่น 4-2-3-1 นี่แหละเพียงแต่ว่าป็อกบา เขาจะขยับเข้ามาข้างในเยอะหน่อย
อ่า
นะขยับเข้ามาข้างในเยอะหน่อยแต่ว่า วันนี้มันก็ยังจ่ายบอลหาจังหวะจ่ายบอลแบบเหมือนนัดที่แล้วไม่ค่อยได้
อืมโอ้แต่ต้องชมเซาแธมป์ตันเหมือนกันนะเซาแธมป์ตันก็เล่นดีนะ
นะ วันนี้เขาวางแผนมาดี
ใช่แล้วเข้าถึงแล้วขยันน่ะพื้นที่
นะวางแผนมาดี วางแผนมาจี้จุดอ่อนแมนยูโดยเฉพาะเลย
อืมแล้วปิดพื้นที่ได้เกือบหมดอ่ะรุ่น
นะฮะ และที่สำคัญเนี่ยไอ้โบ๊ทมึงอะบอกว่าเชอดัมใครยิงตัวย
อ่า
แม่งยิงอะมึงไม่น่าพูดเลยอะ
ใครโดน ใครโดนเชนเอายิงซวย
มึงไม่น่าพูดเลยอะไอ้เชอดัมมันยิงจริงอะ
แล้วแม่งยิง แล้วยิงเข้ามุมเลยอ่ะ
เฟรด เฟรด
เอาเฟลส
ฮะ
เฟรด
ยิงเหรอ
ไอ้เฟสเหรอ
เออเฟรดเออ
ตอนนี้ยังไม่รู้เขา confirm ว่าเป็นใครนะแต่ว่าก็น่าจะเป็น
ไอ้คุณกุยให้ใครคุณกุยให้ใคร
ผมว่าให้เชดำนั่นแหละ จะได้ ไอ้โบ๊ทนี่มันปากมันร่วงจริง
กูขอให้พรีเมียร์ลีกให้เฟร็ดวิ่งเข้าโอตัวเองเอาวะ
คือตอนเนี้ย
ไม่ว่าจะพ้นซวยไปก่อน
โอ้ในคอมเมนต์ใน Facebook นี่เรียกว่าส่งหัวเราะกันมากระจุยเลย
กดหัวเราะมาทั้งนั้นเลย
มีคนป้องถามมาว่าเบอร์9เอาลงมาทำอะไรครับ
โอ้โหคนด่าเยอะมากเลยมันไม่มี
เนี่ยคือปัญหา
หมากเป็นไงอ่ะเป็นไงโบ๊
บทบาทอ่ะ
เนี่ยคือปัญหาของอองโตนี่มาซิยาวครับคือหนึ่งคือเป็นคนที่เก็บบอลไม่ค่อยอยู่
ทพี่จอมมองไง เหรอ คือ ไม่มีส่วนร่วม อ่า
และ สรีระการความแข็งแกร่งอะไรเงี้ยในการเราจะเห็นว่าโดนเซนเตอร์ชนกระดิ่งกระดอน
อ่า อ่า
2-3 รอบ
อ่า อ่า
คือ ตอนที่ผมเตะบอลมาตอนเด็กอาจารย์สอนว่าถ้ามึงโดนเตะอยู่ตรงข้างหลังอ่ะ
อ่า อ่า
มึงก็วิ่งออกหนีออกมันมาดิหาพื้นที่
อืม
อ๋อไปโดนเตะอยู่ได้อะไรเงี้ยเหรอ
ดิออกไปอยู่ซ้ายสิออกไปอยู่ขวาสิ
คิดง่ายๆ
เออ
คือจะยืนอยู่ตรงนั้นให้เขาเตะทำไมในเมื่อความแข็งแกร่งสู้ไม่ได้เราจะเห็นว่านัดที่แล้วอ่ะกรีนวูดอ่ะไปทั่วเลยนะ
อ่า อ่า เออ
มันเคลื่อนที่ไปใช่มันเคลื่อนที่ไปทั่วเลยเพราะมันรู้ว่ามีความเร็ว
ไม่ยอมให้โดนเตะ อ้าวแล้วมาซิยามันไม่แข็งแกร่งเหรอดูท่าทางแข็งแกร่งนะหรือยังไง ไม่แกร่งฮะเจ็บ
มาซิยาเป็นคนที่ไม่แกร่งเลยแต่มาซิยาเป็นคนที่
เหรอ ดูลักษณะมันเหมือนน่าจะแข็งแรงไงใช่ไหม
แล้วเป็นคนที่ไม่ชอบตีรถเปล่านี่คือนิสัยเสียของอองนี่มาซิยา
เออ
เวลาไม่มีบอล
ไม่ชอบตีรถเปล่านี่คือนิสัยเสียมากๆ
อ๋อคือไม่อยากเหนื่อยอย่างนี้
คือ ต้องมีถ้ามีบอลแล้วลากไปนะไป แต่ถ้าจะให้วิ่งเพื่อวิ่งหาช่องปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนเอ็มบัปเป้เหมือนกริสมัน
แต่วิ่งไปแล้วไม่เอา
คือ
เหมือน
ไม่ต้องเอ็มบัปเป้อะเอาแค่คาวานี่อะ
แรชฟอร์ดอะไรเงี้ย เหมือนคาวานี่เหมือนกรีนวูด
ไม่มีบอลเนี่ยทำได้ดี
อ่า
นะมีแบบสกรีนตัวผู้เล่นมีดึงตัวประกบอะไรก็ว่ากันไป
เออแต่ว่าโซชาต้องเห็นอะไรสิต้องถ้าให้เดาว่าทำไมถึง
อ่า
คือเขาก็
เลือกมาซิยาวอ่ะ
เป็นคนที่มีช็อตแบบที่เหนือความคาดหมายค่อนข้างบ่อย
อ่าใช่ใช่อาจจะเป็นซื้อตรงนี้
ผมมองว่าเขาดูตอนซ้อมอ่ะเพราะว่ามักซิยาวนัดที่แล้วก็ไม่ได้ลงตัวจริงแล้วก็ลงมาช่วงหลังก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วก็อาจจะดูตอนซ้อม
ซ้อมดี เออเออ
นะแต่ผมมองว่าเดี๋ยวซันโชได้ลงเร็วแน่
ผมก็ว่าลงผมว่าไม่นาที60อ่ะไม่เกินเนี้ยใช่ไหม
นะได้ลงเร็วแน่ อืม
เพราะแมนยูไนเต็ดเนี่ย ตีเสมอไม่พอนะคือมัน
อืม ไม่พอ
เสมอเสียไหมเสียไหมพี่เสีย
เอาเสียเต็มอ่ะ
ไม่ใช่เสีย เสียหน้าไหม
เสมอก็เสียเต็มเสียหน้ามันเสียอยู่แล้ว
เสียเหรอ แล้วลิเวอร์พูลเขาชนะมา2นัดติดเอ้ยไม่อาจจะไม่ใช่ลิเวอร์พูลทีมเดียว
เมื่ อกี้มีคอมเมนต์บอกขอแก้นิดนึง
นะโบ๊ทว่าไง อ่า
ขอเถียงนิดนึง
อ่า
ครับ
ที่มีคอม
ว่าแบบ
คอมเมนต์ว่าอะไรคอมเมนต์ว่าอะไร
เมนต์มา คอมเมนต์บอกว่าวิเคราะห์นี้ไปเป็นโค้ชไปเหมือนไล่
โอ้
งานธรรมดาอย่าไปซีเรียส
ก็เลยบอกว่าใช่ก็เลยบอกว่าใช่ครับจบโค้ชมาเหมือนกัน
อย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียส
เออโบ๊ทเอ้ย
เพราะนั้นเนี่ย
อย่าไปคุยอย่าไปคุยมากอย่าไปคุยมากอย่าไปคุยมาก
โบ๊ทจบโค้ชมา
คือเราพูดตามเนื้อผ้าเราพูดตามเนื้อผ้าดีเราชม
จริงจริง
เอางี้แล้วกัน
เออ
ถ้าไม่ดีเราด่า
ไอคนที่บอกว่าไล่เป็นโค้ชอ่ะ เมื่อกี้มีคนมาไล่ให้อาจารย์บ๊วเป็นโค้ชอ่ะ เดี๋ยวมึงติดต่อหลังไมค์นะเพจ Siamsport เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามึงมานั่งข้างๆกู
เออ
ไอ้สัตว์ มึงมานั่งข้างๆกูแล้วถ้ามึงพูดไม่ได้มึงมาอึกอึกอักอักกูตีนถีบหน้ามึงไอ้เชี่ย มึงมาไอ้สัตว์
ไอ้คือเขาโยอันเนี่ยเขามาวิเคราะห์ในมุมของเขา
ฮะ เขาให้มาวิเคราะห์ไอ้เหี้ย
คืออาจารย์ผมสอนมาคำหนึ่งนะอันนี้สำคัญมากนะ
ครับ
เขาบอกว่านักฟุตบอลอาชีพอ่ะ
เออ
มันเล่นเป็นหมดแหละเวลามันมีบอลอ่ะ
เออ
อย่างเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องแล้วมาร์ซิยาลอ่ะ
เออ
คือเลี้ยงจ่ายส่งยิงเปิดโหม่งมันเป็นหมด
เป็นหมด รู้หมด
ความแตกต่างของนักบอลเก่งไม่เก่ง top ไม่
เออ
top อ่ะมันดูว่าเวลาที่มันไม่มีบอลอ่ะ
อืม
มันเล่นยังไงมัน เคลื่อนที่ยังไง
off the ball อ่า
position มันเป็นยังไง off the ball มันเป็นยังไงแล้วเพื่อนได้ประโยชน์อะไรจากมัน
อ่า
ครับ
อันเนี้ยอาจารย์ผมสอนมาว่ามันสำคัญมาก
อ่า อ่า
อืม
อันนี้มองในสิ่งที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกนะถูกไหมเดี๋ยวสมมติครึ่งหลังมาเนี่ยแล้วมา
ก็ มันก็ต้องวิเคราะห์ด้วยแง่ของแท็กติกรูปแบบการเล่นมันก็เป็นประโยชน์
เออ ใช่ใช่
นะแต่ว่าถ้าจะแบบถ้าแบบจะไม่รับจะแบบจะอย่างนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงละก็เอาง่ายๆนะเดี๋ยว
ก็ไม่รู้ทำยังไงแต่ว่า คนหมู่มาก
เข้าไปหลังไมค์ข้อความมา แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้เส้นเอามานั่งข้าง
ดึงมาเลย
ดึงมาเลย
สัปดาห์หน้านี่เป็นพี่ตุ้มนี่พี่เอาพี่ตุ้มออกเลยเหรอ
ดึงมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามานั่งข้างพี่ตุ้ม แล้วมึงพูดไม่ได้นะมึงไม่ต้องวิเคราะห์อะไรลึกหรอกมึงพูดไม่ได้อย่างที่มึงไล่เขานะกูจะเอาตีนถีบหน้ามึง
เดี๋ยวผมลงเอง แล้วสมมุติว่าเขามาจริงแล้วเขาพูดได้เป็นช็อตๆแล้วพี่
งั้นก็เดี๋ยวกูให้ค่าจ้าง แล้วเดี๋ยวให้ทำงานประจำ
เอางี้คือ
ต้องไอ้ตัวนั้นนะตัวนั้นนะขอตัวนั้นนะ
อย่าแหมเราก็ไม่อยากบอกว่าอย่าไปซีเรียสมากขนาดนั้นวิเคราะห์ก็คือวิเคราะห์นะฮะวิเคราะห์จากสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ อืม
แล้วนี้อยากจะบอกว่าสมมติครึ่งหลังมานะแล้วมาร์ซิยาลมันเกิดเล่นเป็นแบบหนึ่งแล้วยิงแฮตทริกเนี่ย
อืม
คือมันก็เราก็จะวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นว่าเพราะอะไรเขาเปลี่ยนยังไงเขาถึงใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
อันนี้ก็คือเวลาคำว่าวิเคราะห์ก็คือมองแบบนี้ครึ่งแรกมันเกิดอะไรขึ้นก็เห็นว่าแมนยูจะมีปัญหาจริง
คือแบบว่าบอกเก่งจังหลังเกมก็มันเรื่องปกติอ่ะมันคือการ
ก็ใช่ดิ ก็เขาเห็นแล้วนี่
แกะมาออกมาวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คนใหญ่คนไม่เข้าใจจุดนี้เยอะ
อ่า
ใช่ประมาณว่าโอ้มึงเก่งนี่อะไรเงี้ยนะ
แล้วคนไทยเนี่ยแปลก ในโลกโซเชียลเนี่ย
เออ
ไม่ชอบฟังไม่ชอบวิเคราะห์ไม่ชอบคิด
เออ เออ
ชอบแสดงความเห็นแล้วก็อ่านน้อย
เออ เออ
เนี่ยประเทศชาติมึงเป็นอย่างเงี้ยมึงไม่ต้องไปโทษใครหรอก
เออ เฮ้ย
โทษตัวมึงนั่นแหละ
โอ้ยไม่
แล้วก็
นะโทษคุณภาพมึงนั่นแหละคุณภาพบัดซบ
ลอยแล้ว
มีชมริฟาเมนโต้อ่ะไอ้แบ็คขวา
นะ
เลยดีนะ
18 ปีเล่นดี
เล่นดี
ก็เป็นเด็กเชลซีนะแล้วก็
ก็วันนี้
เซาท์แฮมป์ตันดึงมา
ตอนเราวิเคราะห์ตอนแรกอ่ะไอ้ซาลิซูไอ้สตีเว่นเนี่ยไม่ค่อยดีกูเห็นมันบล็อกได้หมดเลย
บอกทุกอย่างเลย อ่ะทีนี้เดี๋ยวครึ่งหลังอีกไม่นานก็จะเริ่มแล้วมองครึ่งหลังยังไงเลยดีกว่า
แมนยูต้องเร่งแหละ
พี่จอม ฮะ
แมนยูต้องเร่งละ
แล้วถ้าโดนบีบอย่างนี้อีกอ่ะ
ต้องเน้นแหละต้องเน้นเลยแหละต้องเน้นเลย
โอ้โห เจอบีบ
ต้องเน้นต้องวัดละ
คู่เซนคู่กลางมันสำคัญเหมือนกันนะอย่างไอ้ที่โบ๊ทบอกมันก็ไม่เห็นภาพนะ
ผมมองเนี่ย ข้ามตันเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาออกมาก็อาจจะยังใช้วิธีเดิมอยู่
บีบอย่างนี้เหรอ
ยังบีบอยู่แต่ผ่านไปสักแป๊บนึงอ่ะเขาอาจจะพอมันนำ
อ่า
1-0 อยู่เขาอาจจะถอยแล้ว
อ่ารับ
พอถอยแล้วก็โอกาสก็มีแล้วเขาอาจจะถอยรอโต้แล้ว
สำรองก็ต้องเป็นพวกซานโชพวกอะไรพวกนี้ถูกไหม
นะครับ อืม อืม
คู่เซนเตอร์แบ็กยังไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
วารานอาจจะไม่ต้อง
อืม
ใช่ไหม โบ๊ทว่าไงโบ๊ทคิดว่าโซชาอ่านใจโซชานี่เขามองครึ่งแรกไงแล้วเขาจะเปลี่ยนยังไง
คือสิ่งที่ผมอยากจับตามากกว่าก็คือว่าจะเด้งกลับมายังไงจะฟื้นกลับมายังไงแล้วก็จะ
อ่ะ อ่า
อืม
พูดยังไงเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆมันเป็นเรื่องที่เคยแก้ได้อย่างฤดูกาลที่แล้วก็มีหลายๆนัดอย่างที่พี่จอมบอกก่อนเกมว่าโดนนำแล้วกลับมาได้ในครึ่งหลัง
อ่า โหกลับมานะเออ เออจริงจริง
นั่นคือสิ่งที่โอเลกุนนาร์โซชาจะต้องบอกนักเตะในช่วงพักครึ่งว่าเฮ้ยจริงๆเราเคยทำแบบนี้
เออ
อืม
ได้การผ่านบอลแม่นๆการเคลื่อนที่ดีๆแค่ดึงความรู้สึกนั้นกลับมาดึงสติกลับมาก่อน
อืม
อาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ยังได้
ครับ
แค่ดึงความรู้สึกเดิมๆกลับมาก่อน
เออ
อืม
ว่าเฮ้ยมันแค่ 1-0 เองมันยังไม่เห็นต้องไปโลกอะไรเลย
อืม ยังไม่หมดเวลาหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่ได้หมดเวลากลับมาให้บอลแม่นๆเคลื่อนที่เยอะๆเดี๋ยวช่องมันจะมาเอง
อืม
ใช่
ครับ
แล้วถ้าเกิดได้
รอ
1-1 เมื่อไหร่เดี๋ยวโมเมนตัมมันจะมาเองก็แค่นั้นเอง
แล้วถ้า 2-0ล่ะโบ๊ท
อืม
อะไรนะ
ถ้า2-0น่ะ
ก็ตัวใครตัวมันแล้วพี่
นี่ผม
ไม่แน่ 2-0ยังกลับมาได้เลย
เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมครึ่งหลังเดี๋ยวผมพูดอย่างนะ
อ่า
เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย
ครับผม
จบครึ่งแรกที่เซนต์แมรี่สเตเดียมนะทุกท่าน เซาแธมป์ตันนำ 2-0 อ่ะผมมั่นใจว่ากลับมาได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อืม โน่เหรอ
มันเป็นการโดน2ประตูแบบจังหวะ
อ่า
คือเซาแธมป์ตันไม่ได้เล่นดี
โอเค
มาได้บอลจากลูกตั้งเตะมาได้บอลจากลูก set piece แต่โดยรวมโดยรูปเกมน่ะ
อ่า ไม่ได้เป็น
แมนยูคุมตลอดแล้วก็บุกกระหน่ำตลอด
อ่า มีแววมี
เพียงแต่ว่าครึ่งแรกเกมนี้ไม่เหมือนเกมนั้น
เอออันนี้สำคัญ
ครึ่งแรกเมื่อฤดูกาลที่แล้วแมนยูเล่นดีกว่านี้
ถูกต้องอันนี้อีกเป็นภาพที่ชัดเจนนะ
นะครับ
ก็น่าจะมีปัญหามากกว่าฤดูกาลที่แล้วนะน่าจะ
ครึ่งหลังมาแล้วคุณกุย
ครึ่งหลังมาแล้วขอบคุณ ผู้สนับสนุนของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับบัตรเครดิตใหม่ล่าสุดของ
สั้นๆไป
KBank ครับ Line Point Credit Card นะครับตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะชอบสะสม point ไว้ใช้จ่ายแบบคืนเยอะได้ไวใช้ให้สุดนะครับ ข้อดีสุดปังของบัตรนี้3ข้อนะครับข้อแรกก็ทุกการใช้จ่ายจะได้ Line Point 3% แบบไม่จำกัดการรูดใช้ข้อที่2ก็คือ1 Line Point เท่ากับ1บาทครับอีกอย่างที่บัตรใบนี้เจ๋งมากคือได้ Line Point คืนไวมากๆครับไม่ต้องรอ1รอบบัญชีเหมือนบัตรทั่วๆไปแล้วก็สามารถใช้ Line Point แทนเงินสดกับร้านค้าได้มากถึง 300,000 ร้านนะครับที่รองรับระบบการจ่ายเงิน Rabbit Line Pay ที่สำคัญคือพอได้มาแล้วนะครับให้ผูกบัตรกับ Rabbit Line Pay Rabbit Line Pay นะครับที่อยู่ในแอปพลิเคชัน Line ส่วนลายหน้าบัตรก็มีให้เลือก3ลายครับสีดำเป็น Limited Edition นะครับสมัครได้ถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะครับชอบลายไหนก็เลือกเอาเลยสมัครออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารกสิกรไทยนะครับใครมีแอป K Plus ก็สมัครได้อนุมัติไวสะดวกสุดสะดวกใครสนใจก็เข้าไป ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเว็บไซต์ของกสิกรไทยครับกสิกรแบงก์ .com นะ
นี่คุณกุย
ไปว่าไง
ซามตันเขาเปลี่ยนแท็กติก
ฮะรับเหรอ
เขาเอาวอลคอตออกแล้วก็เอาเซนเตอร์แบ็กแยนเวเดเล็กลงมาเลย
จริงเหรอเฮ้ยอย่างนี้เสร็จแมนยูแล้ว
ซามตันมารับเลย
อ้าว แล้วบล็อกบาร์ไม่กระเพกงั้นนะพี่
ส่วนแมนยูยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะฮะซามตันเอาปีกออกนะครับและเอาเซนเตอร์แบ็กลงมาเพิ่ม
โอ้ยอย่างนี้ผมว่าเสร็จแมนยูแล้ว
ไม่รู้ไอ้กุ้ยอย่าปั่นอย่าปั่นอย่าปั่นขอ
จริงๆไปรับแบบนี้
โบ๊ทว่าไงโบ๊ท
ถ้ารับลึกมากๆ
เออ
อ่า
ก็คือรอโดนนะฮะ
อันตราย
อ่า
ฟุ ตบอลที่รับลึกมากๆคือฟุตบอลที่รอโดนเพราะ
อืมเดี๋ยวเรา
เออ
นั้นถ้าเกิดเปิดครึ่งหลังมาแล้วอยู่ดีๆเซ้ามารับเลย
ดูกัน อืม
ก็เตรียมตัวรอ
เออ
อืมอืม
โดนนะฮะ
แล้ว
อืมอืม
พี่จอมเห็นงี้พี่จอมว่าไงพี่ก่อนที่จะ
ก็มันก็สองคมอ่ะเพราะว่าหลังมันก็แน่นขึ้น
อ่า
อ๋อ
หลังมันก็ตัวเยอะขึ้นอ่ะแต่ว่าอย่างที่คุณโบ๊ทบอกเกมมันก็จะเป็นของแมนยู
โอเค ใช่
โดยวันเว
อ่ะแล้วนี่แมนยูนี่บุกเมื่อนี่2
นะ
นาทีเนี่ยก็ครองบอลต่อเนื่องเดี๋ยวดูจังหวะนี้แป๊บหนึ่งนะแล้วก็ลากันมาซิยาวได้บอลโอ้โหนี่คืนดีมากเลยมาซิยาว
เออ ไอ้กุยปัน
โยนเข้าไปแฟน
ถึง
ไอ้กุยปัน
นั้นเปิดแล้วยิง
ได้แล้ว
โอ้โหโอเค
โอ้โหเห็นไหม เนี่ยมันมาแล้วอ่ะแมนยูโอเคไปดูครึ่งหลังกันนะครับแล้วกลับมาคุยกันหลังจบเกม